คู่ซี้ตีเนียน
แต่เขาบอกว่าพี่ต้องพาลูกไปเรียนว่ายน้ำเพราะอยากให้ลูกไปว่ายน้ำได้จะได้ไม่ต้องมาลื้อบ่อปลาคาร์ฟของพี่จริงป่ะ
จริง ถูกครับเพราะว่าผมมีบ่อปลาคาร์ฟคุณรู้จักบ่อปลาคาร์ฟใช่ไหมเราต้องมีปลา
ใช่
ค่ะ
สวยสวยงามแล้วแต่งรอบๆให้มันเป็นธรรมชาติเยลลี่บอกว่าวิลลี่อันตรายสำหรับลูกทำรั้วปิดก็ไม่สวยบ้านก็ไม่สวยทำหลังคาทำเป็น
ครับ เออไม่ได้ดิ
อ่าฮะ
inside ก็ไม่สวย
ไม่ได้เออ
เยลลี่นึกออกแล้ว
วิธีแก้เลย
วิธีการแก้ง่ายสุดเลยนะวิลลี่ทำบันไดเหมือนที่สระว่ายน้ำอ่ะให้ลูกขึ้น
เดี๋ยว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 
แล้วคุณลองนึกเดี๋ยวทำบันไดโครเมียมลงไปในสระของบ่อปลาคาร์ฟแล้วมันจะยังไงอ่ะไม่ไม่ได้อ่ะ
จะบ้าเหรอครับเนี่ย
คือปลาคาร์ฟเขาก็หวง
จริงเหรอฮะเนี่ยไอ้เรื่องนี้ผม
ใช่ ผม
หมายถึงว่าถ้าน้องวินตกปุ๊บก็จะไปไต่
ผมเพิ่งรู้นะฮะเนี่ย
คือไต่ขึ้นมาได้
ขึ้นมา อ๋อ
นี่ รายราย
ผมบอกตายจบเลยบ้านน่าเกลียดเลยอ่ะ
ใช่ แล้วรายการเออคุณพี่วิลลี่ครับเออได้ข่าวว่าบอกเออปลาคาร์ฟพี่วิลลี่นี่สุดยอดของประเทศ
ครับ
เออได้ข่าว
อายเลยนะไม่ให้ค่ะพอมาถ่ายปั๊บเออพี่ครับไอ้ไอ้ส
เฮ้ย
มี
แตนเลสไอ้นั่น
บันไดสแตนเลสนั่นอะไรอ่ะเผื่อ
บันไดเหรอครับพี่
ปลาคาร์ฟมันหนีออกไปเที่ยวกลางคืน มันจะปีนออกมา
อืมแล้วตอนนี้ว่ายน้ำแล้ว
ใช่ไหมฮะ ว่ายน้ำแล้วก็ไปเรียนก็โยนโยนแล้วเขาก็จะกั้นหายใจ
ฮะ ก่อนลงนี่เขาต้องทำอะไรนะ
เป่าลมที่หน้าเขาจะกั้นหายใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปล่าเปล่า
แล้วก็จะกั้นหายใจเองพอกั้นหายใจปุ๊บเรากด
แก้ใจเอาแล้วแล้วไงต่อครับ อ๋อ
อ่าแล้วก็ไปสักพักหนึ่งแล้วก็ขึ้นมาปุ๊บก็
ไอ้ท่อซาดิส
อ๋อ
อ่านี่เราสอนเอง
แล้วเป่าอีกเป่าอีก
เป็นเทคนิคเทคนิค
หน้ามันอย่างนี้เลยหน้ามันอย่างเงี้ย
จริงเหรอพี่
จริง
แล้วลูกเขาเนี่ยผมบอกได้เลยว่า
อันนี้
น่ารักมากเราเราเห็นเนี่ยเราบอกว่าวิลลี่รีบกลับไปอยู่กับลูกเขาโตเร็วมาก
ครับ เหรอฮะ
เร็วเร็วโตเร็ว
อืม
พัฒนาการเห็นได้เร็วไหมครับพี่พัฒนาการของ
ค่ะ
ผม
น้องเขา
ตอนนั้นผมยังเห็นเขานอนนอนอยู่วิลลี่ก็จะพยายามดูดูช่อง Golf Channel ไปแล้วลูกก็จะปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวนี้
ครับ
เออ
ครับ
ผมนั่งดูอยู่ชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
เด็กมันวิ่ง ไอ้วิลลี่ก็ต้อง
วิ่งตามวิ่งตาม
เริ่มวิ่งแล้ว
ปวดหลังเช้ามานี่ต้องยืดตัวเลยเพราะแบบมันไม่หยุดไง
ฮะ
เด็กเขาเขาตัวเล็กๆ
เออ
ปลั๊กไฟอยู่ตรงไหนพัดลมอะไรที่อันตรายนะมันจะแบบแหมดึงดูด
เออทำไมอะต้องไปแหย่อะ
พยายามจะเข้าไปนิดเลย
แล้ว มันจะเข้าไปเราก็หยุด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 เดี๋ยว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 อย่างเงี้ยแล้วนานมากแล้วเราทำอ่ะสักชั่วโมงสองชั่วโมงอ่ะ
ค่ะ
ต้องแตะมือเอาคนต่อไป
ให้พี่หลี
ไม่
ผู้
ทำ
ไหวไม่งั้น
ผู้ใหญ่สี่คนสลับกันไม่งั้นแย่เลย
พลังเยอะนะพี่ลูกพี่เนี่ย
แล้วบอกเลยนี่ครอบครัวนี้พอตอนนี้เนี่ยเมื่อก่อนเยนหลีห้ามตลอด
ครับ ครับ
ครับ
เยนหลีอยู่กับลูกตลอดลูกลูกเดินเดินไม่ได้อยู่ตลอดแต่ตอนนี้ลูกวิ่งได้
ครับ ครับ
ไม่เอาแล้วทิ้งวิลลี่อย่างเดียว
ให้พี่วิลลี่คอยจับ
คือคือผู้หญิงเนี่ยจะชอบเด็กเบบี
จริงๆ
อ่า control ได้ control ได้
แบบว่าอยู่ตรงนี้แล้วก็ยังช่วยตัวเองไม่ได้แล้วมันจะมันจะหอมไง
เออ
ครับ
มันจะหอมน่ารักพอเด็กเริ่มไปโรงเรียนจะกลับมามันเริ่มกินมีกลิ่นเหม็นแล้ว
ครับเริ่มเริ่มเริ่มกลิ่นเหม็นเหม็นเหงื่อเหงื่อเหงื่อ
มันจะไม่มันจะไม่หอมกลิ่นเด็กแล้วมันจะเริ่มมีกลิ่นเหม็นแล้วไอเนี้ยพอมันเริ่มเดินได้อะไรไปปุ๊บเริ่มทิ้งให้พ่อละเพราะงานหนัก
ครับ ครับ
คุณแม่เริ่มไปทำเล็บทำผมอะไรต่อ
อืม
อ่
อะไรอ่า
อ่
าอยากสว
เนี่ย
า
ย
ชัดเจน
ก็ต้องสลับกันถูกต้อง
แล้ว เอ
ใช่
แล้ว
จำจำไว้ฮะน้องน้อง
อ
ถูกต้อง
บุริจำไว้นะฮะ
ครับ
แล้ว
อ่าสนุก
แล้วอีกอย่างนะฮะน้องน้องน้องวินเนี่ย
ค่ะ
ที่ชอบพูดพูดเลยที่ชอบพูดพูด
ฮะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว
ภาษาอะไรพี่
คุณผมยังบอกเอ๊ะเยนหลีไปได้กับคนอูกันดาหรือเปล่า
เป็นคนชาติอะไรพี่
ไม่รู้ผมคือ
หาอะไร
บ้านเขาเนี่ยเป็นเป็นต้อนรับอาเซียน
หลายชาติหลายชาติ
อ๋อ
ต้อนรับ
ค่ะ
เออี
อาเซียน
ซี เอ อีซี
เอ อีซี
อ่า
กำลังเปิด
อังกฤษ
ฮะอ่าฮะอัง
ประเทศ
อังกฤษ
ค่ะ
ครับ
เยนหลีฝรั่งเศส
ฝรั่งเศส
ฝรั่งเศสครับ
มีพม่ามีเขมร
อ๋อคือ
มี
ต้อนรับอาเซียน
อุ้ยมีคำ
ครบหมดที่บ้าน
คือเป็นยุคอาณานิคมเลยฮะตั้งแต่อังกฤษมาล่าพม่าไว้
ใช่
วินก็เลยพูดออกมาได้ว่า
นะฝรั่งเศสไปเอาอีกฝั่งหนึ่ง
ไอ้
อะไรนะ
ของแม่น้ำ
อ่า
คือจริงๆเขาพูดแบบ
เพราะว่าเท่าที่ไปหาคุณหมอมาแล้วคุณหมอบอกไม่ต้องห่วงพอสิบแปดจะพูดยังไงนะ เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง
แล้วเห็นผมจะเห็นเขาลูกวินเนี่ยจะพูดอยู่คำ no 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 ดูอย่างเงี้ย no
No
มันเป็นคำแรกที่เราใช้บ่อยสุดที่บ้านเพราะว่าแม่เขาจับปลั๊ก
ครับ no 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 ห้าม
no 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 แม่ no เลยทันทีเออ
เออเลยพูดเก่งอยู่คำเดียวน้องโน
พูดได้อยู่คำเดียว no
โอ้โหการทำงานเปลี่ยนไปไหมพี่อยากกลับบ้านไปหาลูกไหม
อืม
หนีงานเลยอ่ะ
ใช่ไหมหนีงานเลยเหรอ
หนีงานเดี๋ยวนี้เนี่ยพอเสร็จงานปุ๊บ รีบกลับบ้านเพราะว่าเรารู้คิวของเขาว่า
คิดถึง
อ่า
ว่าเขานอนกี่โมงตื่นกี่โมงแล้วเราจะมีเวลานิดเดียว
ค่ะ
อ
ที่จะได้อยู่กับ
สล็อตนั้นอ่ะ
ืม
เขา
สมมติว่าพี่ทำงานสามวันติดกันพี่กลับมารู้สึกเฮ้ยตายแล้วลูกโตเลยอ่ะ
อุ้ย
หุ่นไม่ใช่แล้ว
เอ้ยตัว ไม่ใช่แล้วว่ะนี่แปลว่าเราไม่ได้เห็นมาสามวันอันตรายมาก
โอ
ยิ่งไปเมืองนอกนะเวลาไปงาน
้
โห
ห้าวันเจ็ดวันกลับมาทีตายแล้วไม่ไปแล้วจะจะไม่ไปไหนแล้วเพราะว่าจะนั่งดูทุกวันเลยเพราะว่าเดี๋ยวแป๊บเดียว
ว่าแต่เดี๋ยวโตไม่ทัน
แล้วก่อนออกวันนั้นจำได้ไปจะไปญี่ปุ่น ลองเทส
ไกด์
สกาย
จะสกายคุยกับ
ถ่ายรูป
อ่าอ่า
ลูกว่าเออเดี๋ยวเราไปตั้งเจ็ดวันไงเดี๋ยวเราลองเทสก่อนแม่เขาเปิดมาฮัลโหลวินวินว่าว่าไงลูกว่าไงลูกวินหยิบโทรศัพท์มาแล้วหาข้างหลังหาไม่เจอร้องไห้เลย
เออลองลองลอง เด็ก
พี่ไม่มีอ่ะ
ไม่มีเด็ดดี
หลอกอ่ะโอ้แล้วไปเลยอะไรไม่ได้
เด็กเด็กมันโง่เท่านั้นเอง คนบ้าอะไรอ่ะพ่ออยู่ไหน
ก็ดูเห็นหน้าอยู่ไงแล้วแต่
อ๋ออ๋อ
ถ้าตัวไม่มีเออหลอก
ไม่มีว่ะโอ้ไม่เอา
ใส่ไว้ในรายการนะ
พี่บิลลี่นี่ติดลูกมากถึงขนาดว่าต้องเอาของไปดมด้วยเหรอพี่
เดินทางเวลาไปทำอะไรต่างประเทศ
ไป ต่างต่างประเทศผมจะมีเสื้อของเขาที่ใส่สักสองสามวันไม่ให้ไม่ให้ถอดนะคือใส่อาบน้ำเสร็จก็กลับมาใส่อันเดิมเพื่อเพื่อรักษากลิ่น
ฮะ อืม
แล้วเอาไปถึงเมืองนอกพอทำงานเสร็จแล้วก็กลางคืนอยู่ในโรงแรมคนเดียวก็
คนเดียวอ๋
อืมใช่
โอ้โห
แอบเห็น
อ
ตายดมดม
แล้วเราก็นึกวิลลี่ดมกาว
ฮะพี่แล้วพี่พี่เอาพี่หอยไปขอมาดมบ้างไหม
ติด
ฮะ
ไม่เราไม่กล้ากวนมันแล้วมันจะอยู่ในมุมมืดแล้วก็
แอบดม
เหมือน
ไม่ได้ไม่ได้
คนเดียว
เหมือนคนติดยา
โอ้ใจจะขาดอ่ะ
จริง ใจจะขาด
คือจริงๆเดี๋ยวนี้เด็กมันรู้เยอะนะเพราะเดี๋ยวนี้เราเล่นที่ไม่กี้ไปตีกอล์ฟอ่ะ
ครับ
อยู่บ้านผมใส่เสื้อคอกลมเสื้อยืดอย่างเดียวเดี๋ยวสี่โมงออกจากบ้านลูกก็กำลังวิ่งเล่นอยู่เราอาบน้ำเสร็จลงมามีเสื้อมีปก
ครับ เออ
เสื้อมีปกร้องเลย
รู้เลยว่าไปแล้วโอ้โห
รู้ โอ
no no ปก
้
no
No
no เราเดินงอนเลยเออ
แล้วแล้วแล้วเราทำไงพี่เรา
ฮะ
ก็ยังต้องไป
ใจจะขาดเนาะ
ก็ยังต้องไปคือเรานัดลูกคนแรกไว้ไง
อือหือ
กำลังเมาส์กันมาเลยทีเดียว แต่ขอพักสักเดี๋ยวนะคะ บอกก่อนเลยช่วงหน้าความสนุกยังมีอีกเพียบ ไม่เชื่อรอดู สนับสนุนโดยภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิ
คู่ซี้ตีเนียน